ตายแน่ตัวนี้มันรอด เปิดการตั้งและแต่งตีมันแม่นหน่อย ที่หาเปิดการกินกับเอาเนาะกูขวางงามไม่งามเงาเนี่ยใหม่เนี่ย
อยู่ เออนี่จ้า
โดนแล้วเพื่อน โดนแล้วเพื่อนโดนแล้วเพื่อน โดนแล้วเพื่อนเปิดการ์ดครับเปิดการ์ดซัดเลย ตอนเข้าไปหน่อยกันไอ้ผมไหว ได้ละได้ละได้ออกมาละ กันไอ้บ่ไหวกันไอ้บ่ไหว มาแล้วครับมาแล้วครับเพื่อนมาแล้วครับ นี่นะครับเอาจนได้ครับโอ้โห ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้แม่ครับ ตัวนี้ใหญ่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 แม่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  แม่ครับแม่ โอ้ยนี่แหละครับแม่ครับใหญ่นะครับเข้าตาเลยครับ
มานี่มา
โอ้โหเพื่อนๆ หลุดครับเพื่อนๆตัวแม่นะโอ้โหเข้าตานะเพื่อนๆนะ แต่ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆนะ ได้เห็นตัวแล้วนะครับผมตั้งใจจะปล่อยอยู่แล้วนะเพราะว่า ได้มาตัวหนึ่งแล้วครับอยู่ในดงด้านบนนี้แล้วนะเห็นไหม ได้ตัวพ่อเข้ามาแล้วนะครับเนี่ยตัวหนึ่งนะ ก็ตัวแม่ก็ปล่อยไปนะ แม่นี่ใหญ่นะครับไซส์4นะแต่ไม่ได้ขึ้นเรือนะเพื่อนๆนะ โอ้ แต่ก็โอเคครับเพื่อนๆโอ้อย่างใหญ่เลยนะแม่นะ แต่เข้าตาเลยนะครับนะ เสียดายนะโอ้โหดูตะขอครับ นะตะขอก็ไม่ได้ลานะครับ โอ้โห ใหญ่จริงครับตัวนี้